สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ กลับมาอีกหนึ่งคันนะครับ กับการส่งมอบรถนอกสถานที่นะครับ ด้านหน้านี้เราเป็นตัวเจ้า Ford Everest Titanium Plus นะครับ สี Deep Crystal Blue นะครับ ที่ผมเคยบอกไว้ว่าเราจะตกแต่งให้เป็นตัวสปอร์ต นี่นะครับ ดูจากด้านหน้านะครับ กระจังด้านหน้านะครับ เราใส่เป็นของตัวสปอร์ตนะครับอะคริลิกด้านบนเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กันชนด้านล่างทำเป็นสีดำด้านนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดู คิ้วล้อใส่สามนิ้วสีดำด้านนะครับ แล้วก็ล้อแม็กเป็นของ Fuel นะครับ อ่ายาง บี เอฟ นี่ครับ แล้วก็ตัวครอบไฟหน้า อ่ะโทษทีนะครับ ตัวครอบแก้ม ตรงนี้เราเป็นตัดเป็นดำเงา อ่าดำด้าน ครอบกระจกเป็นดำด้านนะครับ ตรงนี้ แต่เราเราไม่ใส่ตัวครอบไฟหน้านะครับ ตรงนี้ ลองดูมุมกว้างๆก่อน คิ้วกันสาดนะครับ ฟิล์มเซรามิก ชายบันไดล่างเราทำสีนะครับ เป็นดำเงา เออ เป็นดำด้านเหมือนกัน นี่ครับ ครอบมือจับกับรอยมือจับ เนี่ย ท่อ เอช เค เอส นะครับ ทั้งเส้นนะครับ ชายบันได อ่า ชายหลังตรงนี้ ทำเป็นตัวดำด้านเหมือนกันครับ คาดหลัง นี่ครับ เป็นคำว่า Everest แบบมีไฟนะครับ แล้วก็ใส่เสาฉลาม คันนี้ไม่ได้แรปหลังคานะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดู อ่า นี่คือ คันนี้คือพรมดำด้ายดำนะครับ ที่ติดตั้ง ของเดิมเราคืนให้กับลูกค้าหมดนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ สี Deep Crystal Blue เราตกแต่งเสร็จแล้วส่งมอบเลย คันนี้เป็นตัวล้านห้านะครับ หนึ่งห้าเก้าเก้า บวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท ค่าสี Deep Crystal Blue นะครับ ตอนนี้เราลองมาถ่ายดูตอนกลางวันแดดแรงๆบ้างครับ ว่าสีมันจะออกเป็นยังไง ผมว่าก็สีสวยใช้ได้เลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ราวหลังคาเราทำสีนะครับ เป็นดำด้าน ปกติตัวตัวพัสเป็นราวหลังคาสีบรอนซ์เงิน นี่ครับ ลองดูครับ Titanium Plus ตกแต่งสไตล์สปอร์ต อ่ากระจังหน้าเป็นกระจังหน้าตัวสปอร์ตนะครับ ลองดูรอบๆ นี่ครับ ตอนนี้ผมมาส่งรถนอกสถานที่นะครับ ตอนนี้ อ่า มาส่งที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ อย่างที่บอกไว้ก็เรามีอยู่ วันนี้เราส่งมอบสามคันนะครับ ที่โชว์รูมหนึ่งคัน กาลปะพฤกษ์หนึ่งคัน แล้วก็ที่สายสองนะครับ อันนี้เป็นคันสุดท้ายนะครับ ของวันนี้ครับ วันที่เจ็ดครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ลูกค้าอยากได้ตกแต่งแบบแนวๆนี้อย่างสวยๆอย่างนี้ครับ เราจัดให้ตามรีวิวเลยนะครับ ลูกค้าอ่าเขาเรียกว่ายังไง จัดไฟแนนซ์เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศ เรามีบริการส่งรถฟรีให้ด้วยนะครับ แล้วก็ออปชันที่เห็นด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าทำสีรอบคันฟิล์มเซรามิก หรือไม่จะเป็นล้อแม็กหรือท่อไอเสียพรมภายในทั้งหมดเราแถมให้ฟรีนะครับ ตรงนี้ล้อเราเน้นนะครับ เป็นของแท้ Fuel นะครับยาง บี เอฟ ขอบ ยี่สิบ นะครับ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ อันนี้เป็นสีตินนะครับ ออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆนะครับ ตรงนี้อ่ะครับ หลักๆประมาณนี้ครับ เพิ่มความสวยงามอีกหนึ่งคันนะครับ กับตัว Everest Titanium ตกแต่งแบบสไตล์สปอร์ตแนวดุๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมประมาณนี้เนาะ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ